พ่อเป็นห่วงแกแทบตาย แกหายไปไหนมาตั้งหลายวัน และนี่ยังไม่มีเรื่องกับเสี่ยป๊ออีก มันเกิดอะไรขึ้น
ขอโทษด้วยครับ แต่ตอนนี้ผมยังให้คำตอบไม่ได้
แล้วแกจะให้ฉันจัดการเรื่องนี้ยังไง
ขอโทษด้วยครับ พวกผมพยายามห้ามพวกมันแล้ว
เจ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ
กูมีเรื่องด่วน กูขอคุยกับมึงหน่อย
ไทยจะโดนประหารเหรอ
เสี่ยป๊อแม่งเป็นอะไรมากปะวะ เอะอะก็จับคนไปประหาร ทำอย่างกับอยู่ยุคโบราณ
โชคดีที่เราหนีมาได้จนเจอเจ้า เราเลยอยากมาขอความช่วยเหลือภูผา
เราเองก็อยากช่วยนะ แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาหลายอย่างอะ ไหนจะเรื่องที่ไทยทำให้ลูกนายใหญ่ต้องตายอีกอะ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา คุ้มฟ้าเองก็ลำบากนะ
เฮ้ย เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง พี่ไทยวางแผนหมดละ
ยังไง
เสี่ยป๊อมันให้ลูกน้องถ่ายคลิปตอนที่มันฆ่าลูกนายใหญ่เอาไว้ ถึงคลิปแม่งจะถูกลบออกไปแล้วอะ แต่กูเชื่อว่าพวกมึง จะกู้คลิปกลับมาได้เว้ย